เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้ไปหาทองมาแล้วเว้ยได้ 17 อัน นะเราจะมาลองเปิดหีบ หีบเนี่ยทุกอันเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าดิ มาเดี๋ยวเรามาลองกัน อ้าวไม่พอวะ ได้5กล่องอะ5กล่องก็ต้องลองนี่เป็นไง โอเคปะ1 2 5โอเค กล่องแรกที่เราจะเปิดก็คือกล่องนี้ชึงได้ผลอะไรเอ่ย มันคือผลอะไรอ่ะ เฮ้ย ผล <coughs> อะไรวะ เอ้ยกล่อง2ติงอ๋อผลมาเจแลนครับกล่อง3ปึ๊บ กล้วย มันกล้วย ไอ้ยังกูได้กล้วยเดี๋ยวนะ กล่องที่4ปึ๊กเฮ้ยได้อะไรเนี่ย เฮ้ยผลอะไรอ่ะ ผลที่5ดิ ชึมเฮ้ย เฮ้ย ไม่สีฟ้า ได้เวลากินกู <laughs> ได้เวลากินเอ้าอ๋อนี่ไงนมลืมนมตัวเองเลย ลืมนมตัวเองไอ้เชี่ยมันพูดทุเรศชี้หายเลย เอานี่มา เอาเหล็กมาด้วยครับ หินนี่ใช้จนหมดแล้วเอาทิ้งตรงลาวาตรงนู้นหมดแล้ว <laughs> ลาวาไม่อยากใช้แล้วไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิหินไม่อยากใช้แล้วที่ขุดมาได้ เหลือเท่านี้เหลือเท่าเดิมเลย อ๋อได้เพชรนี่เราได้ตั้งนานละ pickaxe ครับแล้วก็ ดิน ไก่นี่คือสิ่งที่เราต้องการ นี่มาด้วย อ่ะที่เหลือก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ไปดีกว่า ขึ้นไปด้านบนเนี่ยครับเพื่อว่า เราจะไปหาสร้างบ้านกันเว้ยแต่ก่อนอื่นเราจะมาลองกินผลปีศาจที่มันสีฟ้าๆดูไหม มันคือผลปีศาจอะไร วะ อยากรู้ว่ามันคือผลอะไรวะเดี๋ยวเราไปหาสร้างบ้านกันครับไป เพราะตอนนี้ผมได้ลงมอดแผนที่มาแล้วเว้ยมันจะได้แบบไม่ลืมบ้านอะไรอย่างงี้ มีคนบอกพี่ครับกดอะไรนะกด F เหรอ กด F ดูเหรอคืออะไรอ่ะพี่ไม่รู้จัก งง <coughs> อาจจะเสียงไม่ดีหน่อยนะคือแบบเจ็บคอมากนะครับ น้ำถึงจังวะเนี่ยฮะ ถึงแล้วไอ้เชี่ยถึงแล้วโอเค เฮ้ย อะไรของมึง แปลงร่างแป๊บ อะไรของมึงอะไรของมึงอยา เข้ามาดิเข้ามาดิ creeper เข้ามาดิ creeper โดนพิษเข้ามาดิ เข้ามาดิ หายดาตุ่มโอ้โห โอ้โหยัดเคเก่งกับ monster เก่งกับมอนนี่ว่า โอ้โหโดน Hydra เข้าไปทีเดียว ถึงกับน็อกเลยทีเดียว ไหนอะมีทะเลไหมแถวเนี้ย หาตอนเราต้องหา <coughs> เจ็บคอเราต้องหาแบบสร้างบ้านแบบ ตรง แถวๆมันจะมีทะเลอะ อยากสร้างบ้านแถวๆมีทะเลอะ ก็ อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับไม่ต้องรีบแบบพี่ครับตอนไหนวันพี่จะมาไม่ต้องรีบคือถ้ายิ่งให้พี่รีบเนี่ยคือพี่จะเบื่อเว้ย แล้วพี่ก็จะจบโปรเจกต์เนี้ยเร็วๆเว้ย อย่าเพิ่งรีบเลยปะ คือถ้าพวกเองทำให้พี่เบื่อพี่ก็จะแบบ อ่ะกูรีบเล่นให้จบเลยแล้วกัน อ่ะเล่นจนขี้เกียจเลยแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยคือแบบพี่จะน่าเบื่อมากถ้าพวกเองรีบอ่ะ บอกเลย อย่ารีบ <laughs> อย่ารีบ ไม่ใช่ว่าแบบจะกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันมึงเปลี่ยนไปกินผัดกะเพราบ้างก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ไหนวะมีนี่มีบึงมีบึง มีบึงอยู่แถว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 นี้ ไฮด้านี่ไฮด้าโอ้โหไฮด้าแม่งแรงอ่ะวางพิษไปเลย อ๋อ บึงมีน้ำครับแต่ไม่มีเรือ <coughs> เนี่ยตอนนี้พี่ก็เจ็บคอมากเลยเนี่ยพี่ไม่อยากจะ แบบ พูดอะไรมากมาย <coughs> เจ็บคอไม่รู้ ทำไงได้เนี่ย ถ้าไม่อัดคลิปให้ก็ พี่ครับตอนไหนวันพี่จะมาเนี่ยพวกมึงรีบกันไง อ๋อเหี้ยเหี้ยเดี๋ยวนี่ตบตบตบ ตบตบสิตบเลย หวัดดีเจ้าฐานเรือ ข้ามาแล้วโอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ย ไฮด้านี่ไงเรียบร้อย โดนไฮด้าเข้าไป <laughs> ไฮด้า ไฮด้าโอเคเดี๋ยวเรากินไอ้นี่ดีกว่าปะ กินชึบโอเคตอนนี้เราไม่มีผลปีศาจในตัวเลยนะครับ ผมต้อง อะไรของมึงเนี่ยเอ้ยเอ้ยอย่า ยุ่งได้ไหมเดี๋ยวเราจะลองกินผลปีศาจอันนี้ดูนะโกโลโกโลใช่เหรออ่านถูกป่าวะ อ่านถูกป่าวะไม่รู้ช่างมัน นี่ตบตบ อะไรของมึงพ่อมด นี่หมูเยอะว่ะ ฆ่าหมูหน่อยแล้วกัน โอ้ยเหี้ยกระตุก ไปเดี๋ยวเรากลับนะครับ พี่ไม่รู้เป็นไรเนี่ยตอนนี้เจ็บคอมากเลยเนี่ยโอ้ย <coughs> โอ้เจ็บคอว่ะ เออช่างมันแล้วกันแค่ให้มันจบๆครับใน part นี้ อุ้ยเชี่ย โอเคปะเดี๋ยวเรากินผลปีศาจนี่กัน ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูดาว30 วิเหรอเฮ้ยเฮ้ยผลอะไรเนี่ย ทำไมพื้นพัง เฮ้ย ผลเลยวะ ไอ้เจี๊ยบผลเลยวะ เดี๋ยวใช้ใส่กับนี่โอ้โหแรงแรงมากแรงมาก ต้นไม้ยังพังเฮ้ยเจอเรือครับ โอเคเจอเรือเว้ยเจอเรือเว้ยเดี๋ยวฆ่าหมูก่อน ชอ มานี่อย่าหนีดิ ตายไอ้ไฟตายอีกตัวหนึ่ง ปะ ซอมบี้แมงมุมแมงมุมหัว เดี๋ยวมึงโดน skill นี่ยัดเคพังดัน map <laughs> มันก็ผลปีศาจอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยมันเฟี้ยวอะ อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวเข้าไปใกล้กับมันดีกว่า เอ้ยมันคือผลปีศาจอะไร ไอ้ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ทำไมไอต้องมาตรงนี้ด้วยอย่านะ อย่ายิงไอนะ ไอกลับก่อนนะเอ้ยจะเรียบร้อย ไม่ตาย แป๊บนึงเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านฝั่งนู้นก็ได้นู่นน่ะนู่นน่ะ มันจะได้มีเรือใกล้ๆครับ skill โอ้โหเรียบร้อยตายสอง วิ่งมาครับฟันโชเดะเรียบร้อยไป เอาไอ้นี่มา แล้วก็เอาไอ้นี่มา ปึ๊บเป็นเรือเรียบร้อยขอสองลำ ป๊าบเรียบร้อย ไปลุย เรือละล่องล่องล่องไปอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนแตกชนแตก มาถึงที่นี่แล้ว โอ้เย่เอ้า เฮ้ย ทำไมผมลอยในน้ำได้อ่ะ เอ้าก็เกมหมดไม่ได้เกมหมดดิแต่ว่า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันลอยในน้ำได้อ่ะ เฮ้ย เรากินผลปีศาจอื่นดิเช่นผลนี้ ชึก นี่ผลอะไรวะเนี่ย ลูมเฮ้ยชี้ขาเยี่ยผลลูม ไอ้ผลของรอเหรอ อ้าวชิบหายแล้วผลนี้อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว help me help me ช่วยไอ้ด้วยช่วยไอ้ด้วยไอ้ช่วยไอ้ด้วยเฮ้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 ยช่วยไอ้ด้วยช่วยไอ้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยอุตส่าห์ได้ผลของรออย่าอย่าอู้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  ไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบไม่ทันโอ้ยก็นึกว่าแบบมันบั๊กแล้วทีนี้มันอยู่ในน้ำได้โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจโอ้ย โอ้ยงูได้ผลของรอครับลุ่มเดี๋ยวเราเอาหัวใจงูวัวออกมาดิ นี่ได้หัวใจวัวแล้วครับแล้วก็คลิก แอะวัวตายไอ้เหี้ยไม่เกลียนว่ะ โอเคเราได้ผลของรอมาครับ อย่าเฮ้ยเราเป็นรอดีไหมลุ่ม <laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ แต่ตกใจเมื่อกี้ เฮ้ยลูมอ่ะลูมหายไปได้แล้ว ลูมหายไปได้แล้ว ลูมมึงหายไปได้แล้วกูจะออกไป คุณลูมครับคุณลูม คุณลูมครับคุณลูม คุณลูม คุณลูมคุณลูม อะโชเรอะโชเรเรียบร้อย อะโชเรโอ้โห เฮ้ยเรือลำนี้ว่ะ เดี๋ยวเราลงน้ำไม่ได้กินดีกว่าไม่ต้องเอาลูมหรอกโอ้โหแม่งกูกินแล้วก็คายกินแล้วก็คายนี่กูฮิตจังเลยเนาะ ชึบ อันนี้ผลอะไรเฮ้ยผลคูมะ เฮ้ย โอ้โหหายไปทั้งลำ <laughs> เย้กูได้ผลคูมะเว้ยเฮ้ยผมได้ผลของคูมะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยโอ้โห เจ๋ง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 เราจะมาลองผลคูมะดูนะฮะ หายครับโดนตบแล้วหาย เหมือนก็ตบลูฟี่ล่วงลงมาแอะตาย สวัสดีเจ้าทหารเรือโง่เง่า skill นี้ใช้ไงเนี่ย ใช้ไงวะ แต่ หายหาย หายไปดิมึงหายไปดิล่วงมาแอะตาย โอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละนี่ตรงนี้ตรงทหารเรือครับโอ้ยอันนั้นอะไรวะเนี่ย อะไรแล้วเจ้าทหารเรือโง่เง่าโอ้ยเชี่ย นี่หายหายดิมึง หายดิมึง หายดิเอาตกตายซะงั้น เอาล่วง ล่วงล่วง ไป เราจะคราฟอะไรดีอะบ้านดีกว่าปะคราฟบ้านไม่ใช่ไม่ใช่ คราฟหีบ เก็บของไว้ครับ ป๊าบที่นอนวาง แล้วก็เอาเหล็กออกมา ไม่ต้องสงสัยนะว่าเฮ้ยพี่แล้วทองที่มึงได้มา มึงเอาอะไรขุด เอา pickaxe หินแล้วก็ เอา pickaxe หินขุดแล้วก็เอา pickaxe เพชรขุดทองนะครับมันได้มาแม่งอยู่รวมกันโคตรเยอะเลยสัตว์ขอโทษทีที่ไม่ได้ถ่ายตอนไอ้นี่มาเพราะมันจะเสียเวลาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย pickaxe ขวานอีกเนาะเอ้ยไม่ใช่ pickaxe ขวานดิขวาน นี่ เรียบร้อย แล้วก็ไอ้นี่มา เดี๋ยวเราต้องไปเอาดินจากที่อื่นใช่ไหมนะโอ้ ดินก็ขาดแคลนขาดแคลน เอาเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราใช้คูมะดีกว่าให้เป็นประโยชน์ตูมโอ้โหเชี่ย ไอ้เจี๊ย โอ้โหคูมะมึงแรงไปวะเนี่ย ไอ้เชี่ยหายหายเลย หายไปทั้งยวง โอ้โหแรงมาก โอ้โหผลปีศาจของคูมะแรงมาก อุ้ยเป็นตัวที่ผมชอบมาก มันเกรียนดี โอเคเดี๋ยวเราทำ ขอบบ้านก่อนแล้วกัน ทุบทิ้งทุบทิ้ง เดี๋ยวนะ mark จุด mark จุด at home เอาสีอื่นสีอื่น สีแดงไม่ชอบ สีม่วง สีน้ำเงินโอเคสีน้ำเงินแล้วกัน ชืบวางวางวางป๊าบ เคลียร์หญ้าก่อนหญ้านี่ก็เยอะเยอะ โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ก็จะเป็น พื้นที่บ้าน you know บ้านเดี๋ยวต่อ นี่เป็นไงบ้านอย่างเฟี้ยว เอานี่มา เอานี่เก็บเอานี่ไอ้เดี๋ยวเอานี่มา เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับโปรเจกต์นี้เราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่า นะ จนกว่า เราจะมีผลปีศาจ เยอะไปแบบทุกอันก็ได้เดี๋ยวเราจนกว่าเราจะหาเราคือนัก ล่าตามหาผลปีศาจนะครับ เราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผลปีศาจครบทุกอันนะแล้วเราถึงจะเลิกเล่น มาต่อมา ปืบปืบสิ แต่ผมต้องการสายโอ้ยเชี่ย ผลของเอสอ่ะ ต้องการผลของเอสมาก ไม่อยากได้ผลของคุมะเท่าไหร่เพราะว่ามันพังไปทั้งเรือเลยไอ้เชี่ยหีบกูก็ไปด้วย อุ้ยเชี่ย อะไรเล่าอะไรเล่า ตบทีเป็นหาย มาดู ไงตกมาตายแล้ว โอเคครับนี่ก็จะคือบ้านของเรานั่นเอง ถ้าดา อันเนี้ย โอ้ยเตาเผานี่กูไม่ได้เอามาด้วยตลอดเลยเนี่ยต้องมาคราฟใหม่ทุกทีเลย อ่ะ มีอะไรไหม ไม่มี เอาเรือเอาไปเผาไม่ได้เหรอ เรือก็เป็นไม้นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยเรือเผาไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราทำชื่อประตูครับแล้วก็ ปึ๊บเอาไม้มาใส่จึ๊บปั๊บโอ้โหเรียบร้อยแล้วก็ทำหลังคา บ้านนี้ดูแคบเนาะ ช่างมันดูแคบช่างมัน เดี๋ยวปรับกราฟิกดิ บ้านนี้ดูแคบช่างมันเนี่ยอย่าไปสนใจหรือใส่ใจอะไรมันเลย ชึบโอเค เราก็ใส่มา ป๊าบ อย่ามายุ่งกับฉันนะ นี่คือบ้าน คุมะ <laughs> ไอ้เหี้ย แต่คุมะได้ข่าวว่าคุมะตายไปแล้ว เฮ้ยอันนั้นมันในหนังส่วนนี่มันในเกมไอ้น้อง มันคนละอย่างกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคในฐานะที่เราไม่มีกระจกครับ จัดไปลูกพ่อ โชอโชริอโชริ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ฐานะที่เราไม่มีกระจก ใช้รั้วเอาแม่งเลย ชืบต่อมาต่อมา อ้าวชิบหายรั้วไม่พอเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่า คูมะเนี่ยสามารถใช้ skill ได้ไกลแค่ไหน นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา พังมันลูกว่าไปแล้วโอ้โหเอาหาย แสดงว่าคูมะนี่ใช้ skill ไม่ได้ไกลใช่ไหม ไปดีกว่า การที่เราจะจมน้ำเนี่ยเราต้องเอา ไอ้นี่ประตูไปเยอะๆเผื่อเวลาจมน้ำครับมันจะสามารถหายใจในน้ำได้ ปึ๊บ โอเคแล้วก็เอาออกมา แล้วก็ต้องการเรือ you know ไอต้องการเรือ ไปเรืออีกสองลำไปโอเคปะ เราจะไปปล้นเรือลำนั้นกันว่าเราจะหาอะไรได้บ้าง หีบอันไหนเราจะเอาหมดเลยนะ เราจะไม่เลือกแล้ว <laughs> เราจะไม่เลือกหีบอีกแล้วแหม มาแล้วครับตอนนี้เราขี่มาเรื่อยๆ เป็นเรือของรัฐบาลโลกซึ่งเป็นเรือที่ลำแบบอัจฉริยะอัจฉริยะแบบอันดอยมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาเดี๋ยว แล้วเราจะลงจากเรือแล้วขึ้นไอ้นี่ยังไงวะ อ้าวโห แม่งพุ่งลงมาอยู่ข้างล่างเลย แม่ตัวเอง ก็ใจเย็นๆสิ <laughs> แม่ตัวเองก็ใจเย็นสิ โอ้โห ไอ้เชี่ย กูจะขึ้นไงวะเนี่ย เดี๋ยว คือแบบ มัน คือแบบแม่งล่วงเลยเว้ยไอ้เชี่ยกูจะขึ้นไงวะเนี่ยเรือเนี่ย เดี๋ยว คิดกูไปเรือลำอื่นก่อนได้ไหม เรือลำนี้มันอยู่กลางทะเลกันไปน่ากลัว ไป ลองไปเรือลำอื่นเซ ลองไปเรือลำอื่นเซโอ้โหเรือเยอะมากครับ แต่ว่าเราจะขึ้นไปบนเรือมันยังไงนี่เดี๋ยวประเด็น เอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย หวัดดีเจ้าทหารเรือเอ้ยเจ้าทหารเรือเจ้าโจรสลัดนี่ โจรสลัดถึงกับเงิบครับ อุ้ยเชี่ย ทำไมกูต้องตกมาอย่างนี้ตลอดเลยวะ โอ้ย มึงมีพลังอะไรเนี่ย อ่ะต่อค่อยๆไปแล้วกัน เราจะบุกปล้นเรือโจรสลัดอย่างนี้ไอ้ตำรวจไอ้ไม่ใช่ตำรวจดิ รัฐบาลโลกอย่างนี้กันเนี่ยครับโอ้โหแบบหาแดกง่ายๆกันเลยทีเดียว ปื๊บก็หิน โอ้โหโคบี้โคบี้ โคบี้อะไรของมึงอะโคบี้ แค่จะมาปล้นเรือแค่นี้เองทำไมต้องห่วงด้วยโคบี้ โคบี้ไปไหนแล้ว อุ้ย อะไรอะไรเล่า อะไรเล่าอะไรเล่าเอ้ยทำไมฟันครั้งเดียวไม่ตายวะโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย เชี่ย ลืมเอาของมา เดี๋ยว <laughs> ลืมเอา pickaxe มา แล้วกูจะขุดยังไงเนี่ย แป๊บนึง ชึบเดี๋ยว โอ้ยลืม ขุดออก ว้าว ดูกันเยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องโอ้ยเชี่ยแม่งขึ้นมาได้ด้วย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์โอ้โอ้เชี่ยโอ้โอ้เชี่ยโอ้เชี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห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 โอ้เชี่ยเดี๋ยว อย่าเข้ามาเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเชี่ยตบแรงมากตบแรงมากตอนนี้นะเราอยู่ในสถานการณ์แบบเคร่งเครียดเหลือเกินนะฮะเพราะเราโดนโคบี้ ลุม ทำลำชำเก่าไป ตบหายตบหายอะไรโคบี้โคบี้ไม่เข็ดเหรอโคบี้ฮะโคบี้โคบี้ ทุบทิ้งเย่เย่ทุบทิ้งได้แล้วครับ โอเคไอ้นี่อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่หายไปสอง มึงจังไดบักเนี่ยฮะ ขึ้นมานี่โอ้ตัว โอ้ยเชี่ยมึงตบแรงจังวะโคบี้ ได้หีบกระกากมาโอ้โหเสียง กูเสี่ยงชีวิตแทบตายเพื่อกลัวของเนี่ยนะ โอ้ยสงสาร ออกไปดีกว่า โอเคฮะเดี๋ยว part นี้ไว้ที่นอกก่อนเลยก่อนละกันเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า มีใครรู้ชื่อ mod ไอ้นั่นบ้าง mod ที่ว่ามันแบบ ให้เราสร้างเรือแล้วเราก็เอาบังคับเรือได้เลยอ่ะ ใครรู้จัก mod นี้ก็ช่วยบอกชื่อหน่อยนะเดี๋ยวพี่เอามาลงนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายเจอปืนครับผมอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ โอ้ยเดินตามอยู่ได้บ้าเอ้ย